ผู้หญิงนักเรียนคนหนึ่งไปซูเปอร์มาร์เก็ตกล้องวงจรปิดเขาแบบเหมือนเขาน่าจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเนี้ยเขาเลยถ่าย
อ่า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 
ก็เลย cap มามันก็เลยกลายเป็นแบบภาพเนี้ย
อ้ากลัวเห็นเลยอ่ะ
เนี่ย
ต้องทำกิจกรรมโดยการซ้อมเต้นแบบว่าดาวเดือนนู่นนี่นั่นใช่แล้วมันก็จะต้องไปหาชุด
ตอนรามตอน
ตอนนั้นอะไปกับเพื่อนสองคน ซึ่งพวกนั้นก็ซ้อมเราก็แบบเป็นอยู่ในฝ่าย costume เนาะเราก็ต้องไปหาชุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีความรู้สึกว่าเสียงและหัวโขนอะไรพวกนั้นอะเขาเหมือนมองเราตลอดเวลาแม่
ใช่เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนสถานแบบดัดสันดานเด็กของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เหมือนแบบไทยก็เป็นสถานพินิจเด็ก
มันก็มีเด็กที่โดนเข้าไปคนหนึ่งอะก็คือหนึ่งนางแบบเหมือนเก็บกดอะเหมือนแบบพอโดนทรมานเยอะๆนางก็ไล่ฆ่าแบบคนร่วมห้องอะ
ฮะ
ที่เป็นเด็กด้วยกันอะ
ชุดไหน ก็หนูนะไม่ใช่ผีหนูแค่ชอบพี่อย่ากลัวหนูนะ และพี่ก็ไม่ใช่พระไม่บาปหรอกค่ะ อยู่ใกล้หนูได้
พี่เห็นหนูเหรอ พี่เห็นหนูเหรอ จริงอะปาเห็นปาเห็นหนูเหรอ
พี่เห็นหนูเหรอ พี่เห็นหนูเหรอ ไม่ได้หลอกไม่หลอกหนูแน่นะ
พี่เห็นแน่นะ พี่เห็นแน่นะ จริงอะป่ะพี่เห็นหนูแน่นะ
หนูเห็นพี่ละ หนูเห็นพี่ละ รู้หรือเปล่าเห็นพี่นานแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการตุ๊ดไนท์ วันนี้ก็จะเป็นธีมที่คุ้นเคย
ไม่รู้
ขอบคุณค่ะ ก่อนหน้าจะบอกว่าธีมอะไรเนี่ยขอไปทำความเคารพพี่สัญญาก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นธีมโรงเรียน
อ่าฮะ
ทุกคนก็จะใส่ชุด
อ่า
เป็นแบบว่าชัดมากว่ามาจากโรงเรียน ซึ่งธีมวันนี้เนี่ยก็เลยจะชื่อธีมว่าสถานศึกษา
อ่า
แต่ว่าอย่างอย่างแคนดี้เองอ่ะ ก็ไม่ได้มีการศึกษา แต่ว่าเราก็ยังให้เกียรติเชิญมาเทปนี้
ฉันเรียนเรียนกับเธอนะเธอว่าฉันไม่ได้นะจ๊ะ
อ่ะสำหรับชุดของดิฉัน
ค่ะเป็นยังไงคุณแม่
จริงๆอะตอนแรกเตรียมมา แต่ว่ามันกลัวว่าจะเป็นการแถ
เออ
ก็เลยแบบว่าห้องแต่งตัวของสตูเนี้ยมันมีชุดที่พอให้หยิบยืมมา
อ่าฮะ
ก็เลยได้เอาชุด
พาลงมาใส่
ชุดแบบว่า
<laughs> อันนี้ก็แถค่ะ
หรอมันเป็นตรงพาโรหรอตอนนี้ฉัน
ค่ะพาลงค่ะ
ฉันมีเครื่องหมายเฟืองอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
เห็นไหม
เฟืองไม่อยู่ตรงนี้นะเฟืองอยู่ตรงนี้ค่ะ
อีน็อต ก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าหน้างานเอาก็คือ
อ่า
ตัดของซองฟอย Fisherman Friend มาติดพับเป็นสามเหลี่ยมก่อนตัดโค้งๆโค้งๆแล้วก็เป็นหยัก
อ่า เฮ้ยมีการศึกษา
มีการศึกษาอันนี้ก็เป็นชุดเด็กช่างเป็น
ค่ะ
feel แบบเรียนวิศวะเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องช่วงสองอ่ะจะเกี่ยวกับคณะวิศวะ
ว้าย
อุ้ย
มาที่แม่นี่ก่อนนะ
ฉันเป็นไร
ครูภาษาไทยขอให้เขียนเรียงความ
โทรมา แต่แต่ทรงไม่ได้ดูเป็นครูสอนภาษาไทย
อ้าวเป็นครูสอนภาษาอะไร
ดูทรงเป็น
สเปนเป็นสอนภาษาแบบ
เฮ้
อ๋อ yes
ย
วัวกระทิง
inter อ๋อโอเค
อ่ะยังไงลองลองพูดที่มา
รับบทเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยเพราะปกติเราแต่งตัวดูเด็ก soft น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันหน้าหน้าดูเป็นแบบแบลก็เลยต้องพยายามดึงอายุขึ้น
ใช่ ดึงอายุขึ้นก็เลยแต่งเป็นคุณครู
แล้วก็จะมีแบบว่าแม่ไข่มุกที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้
ขอไข่มุก อ้าวกระแสอะไรอ่ะ
ช่างมันค่ะ
<laughs>
สวยเอาไปว่าสวย
สวยไหมเป็นแบบครูภาษาไทย
สวย
ใช
ดีกว่า
่
อ่ะคนต่อไป
อ่ะคนต่อไปไหนล่ะสิ
ก็ feel นักเรียนนานาชาติ
ไม่ไม่ใช่ feel พ่อมาส่งลูก
พ่อใส่กระโปรงด้วยเหรอ
ใส่กระโปรงอีทโปรงลายยังใส่กระโปรง
ไม่
สานสาน
เลย
เออ
พ่อ
ฝันแทนลูก
เออ
อ๋อ
อืม
เป็นพ่อเกต
พ่อเกรด
อ่ะต่อไปอันนี้พ่อเกตอันนี้มาแตวสวยวันนี้สวย
โอ้
นี่ด้วย
เป็นเป็นนักเรียนนานาชาติอันนี้จำได้ฉันว่าเป็นครู
อ่า
คุณภาษา English เหรอ
สำเนียงบ้านโป่ง
สเปนอะสู้สิ
สำเนียงบริติช
อ่ะไปที่ไอ้นี้ก่อน
ฉันเป็นสาวเนตรนารีอยู่แล้วปะ
อ่า
ว้าว
เข้ากับวลีไม่มีการศึกษา
เข้าสู่ช่วงแรกกันดีกว่าค่ะผู้ชมค่ะ
ชื่อช่วงว่า
ชื่อช่วงว่า
ผ้าผีบอก
ภาพผีบอก
ช่วงผีบอก
แมนใหญ่นี้คือสิบหก อี พี แล้วนะยังแบบว่าทำอะไรไม่เป็นเลย
ในเมื่อเราอยู่ในสถานศึกษา
อ่า
ก็จะมีภาพก็เกี่ยวกับสถานศึกษา
อ้าว น่ากลัวไหม
เป็นช่วงของกิจกรรมของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อก็จะเป็นแบบนักเรียนเขาก็แบบเดินพาเหรดอะไรอย่างเงี้ย
อืม กลับบ้านดึกอ้าว พูดไป
กีฬาสี
ฉันพูดไปเรื่อยขอโทษ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งแต่งชุดไทยแล้วคือแบบ
กีฬาสีเหรอ
มันมันน่ากลัวจริงๆรูปเนี้ย
อ่
เออ
ก็คือถ่ายอยู่แล้วมันแบบติด
า ติด
ติดเลย
ติดเห็นเลย
ใช่
ถ่ายวิวหรือว่าถ่ายดีหรือเปล่า
ใช่แล้วเหมือนเหมือนภาพผีอะมันซ้อนหน้าแบบ
มาเลย
ใช่
อ่ามาเลยค่ะ
ใช่ก็คือภาพนี้
ทำไมแกล้งหนูอย่างนี้ล่ะ ลายมาก
ซูมขอซูมหน่อยโอ้ยังไม่มี
ฉันไม่ได้ดูพม่านนะ
ยังไม่มีหน้าผากเลย จมูกก็ยังไม่มีเลย
ตา ยตายมาก
หน้าผากเรียกได้ว่าเวลาเวลาฝนตกอะน้ำขังแล้วจนยุงมาไข่
น้ำขัง
นี่เดินขบวนตอนเด็กอะได้ได้เป็นนั่งนั่งรถยิ่งใหญ่ไงแต่ตอนมหาลัยอะได้เป็น
เออ
อ่าฮะ
คนถือไม้เหมือนสอยมะม่วงอะสาวสายไฟให้ขบวน
ไปขบวนเดิน
ขบวนสูงๆเดินผ่าน
หนูก็ไปสาวกับฉันค่ะ
ไม่ฉันฉันเป็นคนแบบว่าเหมือนแบบเดินเป็นคนสุดท้ายของขบวนเป็น finale ขบวนเดินใช่ไหมแล้วฉันก็ถือป้ายว่าขบวนจบแล้วค่ะ เดินตาม
ฉันนั่งเสลี่ยงตลอด
ไม่เสลียดที่เขาอย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ที่มันโยกอย่างเงี้ย
หนูจ๊ะ
ที่มันโยก
อันนั้นเขาบวชนาคจ้า อันนั้นเป็นพิธีบวชนาค
อ่ะต่อต่อแม่แม่เอารูปจริงๆละ
จะน่ากลัวก็อีหรือว่ามากะลองฉันน่ากลัวกว่า
จูนจูนจูน จูนก็ใดๆจูนก่อน
ก็คือรูปมันแบบว่าเป็นรูปที่ได้เล่าไปเมื่อ อี พี ที่แล้ว
อ่า
อืม
อ่า ก็คือผู้หญิงนักเรียนคนหนึ่งไปซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วเหมือนกล้องวงจรปิดเขาแบบถ่ายออกมา เหมือน เหมือนเขาน่าจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเนี้ย เขาเลยถ่าย
อ่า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 
ก็เลยแคปมา มันก็เลยกลายเป็นแบบภาพเนี้ย
อ้ากลัวเห็นเลยอ่ะ
เนี่ย
นี่
เหมือนยายแคนดี้มาก ดูหน้าผากแล้วเหมือนมาก
ในโซเชียลอ่ะตอนแรกอ่ะฉันนึกว่าจุดโฟกัสอ่ะ
ฉันโฟกัสคนนี้คุณ
คือคุณยายขี่รถ
ตกกะเออ
ยาย
เข็นแล้วไม่ได้ตั้งตัวไงแล้วพอเหลือบตามไปข้างล่างก็เห็นไงน่ากลัวนะเนี่ยมันมันดูผิดกายภาพ
ใช่
ผิดรูป
อ่ะ
ใช
อืม่แปลก
แสดงว่านางก็เลิศนะ
ยังไง
ออกกำลังกาย
จาม
บริหารคอ
หรือว่าจาม ชิวใดๆ
นางนางง้างแรงเหมือนกันนะ
ไม่แต่ถ้ามันเป็นภาพเคลื่อนไหวฉันว่าน่ากลัวนะถ้าสมมติมันค้างอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าอยู่รถบนกระทงแล้วจ้ะ
พวกเธอรวมหัวกันใช่ไหม
ฉันไม่รู้เรื่อง
ฉันก็ไม่รู้เรื่อง
นู่นไปเคลียร์กันเองแม่เอาจริงๆรูปนี้น่ากลัวจริงนะ
น่ากลัวเป็นผีแบบพวกญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้เนาะพวกผีญี่ปุ่นอาจจะชอบแบบหน้าตาแบบจะชอบประหลาดประหลาดแบบเนี้ย
แต่
อืม
อุ้ยกลัว คืออย่างที่ไม่ได้ตั้งตัวแล้วเหลื่อมลงไปใช่ไหมแล้วมันตกใจเออฝากผู้ชมเนาะถ้าสมมติว่ารู้ป่ระวัติของรูปนี้หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับรูปอื่นๆก็ได้
เออ ใช ถ้ามี
ใช่ใช่
เอาตัด
แบบเออหารูปแบบที่แบบน่ากลัวน่ากลัวมาให้น้องมัดหมี่ด้วยก็ได
เอาจริงๆรูปในเน็ตอ่ะมันมันหมดมุกละเพราะว่า
้ แม
อืม
หลายคนเคยเห็นแล้วเวลาหารูปในเน็ตมาใช่ไหมจริงๆอยากได้รูปจริง
น
จาก
จาก
ทาง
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 บ้าน
บ้านอย่างแคนดี้ก็จะส่งมาก็จะเป็นแบบว่ารูปทางซ่อง
บ้าน
เพราะว่าชอบอยู่
อยู่ในซ่อง อ่ะมาสำหรับช่วงที่สองเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้นี่คิดว่าเรื่องสถานที่ศึกษาก็ต้องแน่นพอสมควร
เยอะ
แต่ช่วงที่สองของเรา
ชื่อว่
ชื่อว่
อยู่ในช่
า
า
วงชื่อว่า
ผีเจาะปากต้องถามเกริ่นก่อนว่าแ
ผีเจาะปาก
ค่ะ
ต่ละคนน่ะ จะมีการศึกษาเนาะเพราะว่า
มีค่ะไม่ต้องจะมีมี
เรียน เรียนโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ซีซั่นก่อนหน้านี้ อย่างสายชนกับมัดหมี่แคนดี้เคยคุยกันเรื่องผีที่เกี่ยวกับโรงเรียนแล้วโรงเรียน Zepee มีความเชื่อเรื่องอะไรต่างๆไหมที่อาจจะไม่มีต้องไม่ต้องมีผีก็ได้อาจจะเป็นความเชื่ออะไรบางอย่างอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
มหาลัยดีกว่า
อ่ะมหาลัยมหาลัย
มหาลัยนี่ก็เรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์เนาะก็
อุ้ย
เออพวกนาฏศิลป์นะก็จะมีแบบว่าเสียงครู
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เหมือนหัวโขนหัวโขน
ใช่เป็นหัวโขน มีเสียงครูมีหัวโขนอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในอ่าชั้นสามของตึก
อืม
อืม
ของตึกที่เรียนแล้วเขาก็จะมีตู้กระจกแม่ใหญ่ๆเลย
อ่าแล้วก็เธอก็ไปนั่งอยู่ในกันนั้น
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็รอเรียกเบอร์
เบอร์ตอง
โอเค
นี่เป็นเบอร์
อ่ะต่อต่อขอโทษขอโทษค่ะคุณครูขอโทษค่ะ
แล้วก็ แล้วห้องด้านข้างก็จะเป็นห้องแบบเก็บอุปกรณ์แบบว่าเสื้อผ้าของนางรำใดๆแล้วก็จะมีหุ่นนางรำตัวพระกับตัวนางเขาก็ใส่ชุดไทยให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีช่วงวันหนึ่งเป็นช่วงที่ทำเกี่ยวกับ
นางร
ดาวเดือนมหาลัยต้องทำกิจกรรมโดยการซ้อมเต้นแบบว่าดาวเดือนนี่นั่นใช่
ำสอนรำสอนเดินแบบ
ก็ซ้อมซ้อมอยู่ชั้นสองแต่ก็มืดแล้วนะประมาณช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มก็ซ้อมซ้อมแล้วมันก็จะต้องไปหาชุดในห้อง
ที่บอกเมื่อกี้
ที่บอกเมื่อกี้ต้องไปเอาชุดเพื่อที่จะเอาลงมาซ้อมด้วยตอนนั้นอะไปกับเพื่อนสองคนมันมีความรู้สึก ว่าเสียงและหัวโขนอะไรพวกนั้นอะเขาเหมือนมองเราตลอดเวลาแม่เราจะย่างก้าวแบบทางไหนอะมันมีความรู้สึกที่แบบว่าเขามองจ้องมองเราตลอดเหมือนเราเอาชุดมาไม่ครบแล้วให้เพื่อนอีกคนอะขึ้นไปเอาใหม่นางเปิดไฟไปคนเดียวนะนางเล่าให้ฟังเปิดไฟปุ๊บอยู่ดีเปิดปุ๊บกำลังหาของไฟดับ
มีคนจ้องมองตลอดอ่า แล้วอยู่คนเดียวอะเหรอ
อยู่คนเดียวแล้วไฟดับ แล้วนางก็กรีดทุกคนใช่เตลิดเปิดเปิงคือความกลัวไงแม่เข้าใจไหมอยู่ในห้องถ้าใครเรียนนาฏศิลป์จะรู้ว่าแบบ
เตลิดเปิดเปิงเลยเหรอ อืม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  มันน่าขนลุกแน่ไหน
มันน่าขนลุกจริงๆแล้วแบบของบางอย่างอะคือมันเก่ามากแม่แล้วแบบมัน
มันมีประวัติ
มันมีประวัติอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดนตรีเครื่องดนตรี
อุ้ย ไป
อย่าเล่นนะเล่นนะ
เออ แล้วแบบเครื่องดนตรีดนตรีอะไรอย่างเงี้ยคือเอ่อมันก็เป็นเก่าเก่ามาก
อ๋อ
มีตำนานมีอะไรใดๆ
แล้วแบบว่ามีตำนานอะไรอย่างเงี้ยนางก็กรี๊ดแล้วทุกคนที่ซ้อมอยู่รีบวิ่งขึ้นไปไฟก็เปิด
ไม่ตอนนางกี้คือหนักอยู่อยู่ในห้องบ่ต้อง
แล้วก็ อยู่ในห้องนั้นเลยแล้วนี่ถามว่าเป็นอะไร
อืม
นางร้องไห้นางไม่ตอบถามไปเค้นเค้นเอาลงมาข้างล่างเค้นเค้นนางบอกว่านางเห็นหุ่นนะดิ้นได้
อืม
ตอนเช้ามาทำกิจกรรมทุกอย่างไปถามอาจารย์ที่สอนอาจารย์ก็บอกว่า หุ่นสองตัวเนี้ยมันมีประวัติมาก่อนซึ่งรับมาจากที่อื่นเด็กทุกปีชั้นปีอะเห็นหมด
เรามีคนเจอทุกทุกปี
ทุกปีอาจารย์บอกว่าบางทีก็ออกมารับ
อืม เคยว่าเมืองไทยอ่ะนี่ว่าผีนางรำมันน่ากลัวสุดแล้ว
หมายถึงผีในบรรดา
ที่แบบ อืม
ทั้งหมดทั่วโลก
แม่น
แม่แล้วเป็นตัวพาตัวนางคือแบบรำคู่กัน ฉ่ำแล้วบางทีคือแบบ ได้ยินเสียงดนตรงดนตรีคือแบบมาเองข้างบนอะถ้าเด็กที่ทำกิจกรรมตอนกลางคืนอะจะได้รู้กันจะเป็นที่รู้กัน
แล้วก็จะเป็นที่รู้กัน แล้วก็จะมองหน้ากันแล้วก็นั่งสอยตะเข็บต่อ
ไม่ใส่จะเข็บกลับบ้าน
กลับบ้าน
เออไม่อันนี้
ได้ยินก็คือกลับ
แค่ได้ยินเสียงเพลง
หรอ
บ้านใช่
คือกลับแล้ว
แล้วแบบเด็กทุกคนนาฏศิลป์อะจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยยุ่ง กับชั้นข้างบนนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆที่แบบ
น่ากลัวอันนี้น่ากลัวจริง
อ่าจริงๆอะนาฏศิลป์เคยได้ยินเหมือนกันว่าทุกเกือบทุกโรงเรียนนะจะมีประวัติห้องนาฏศิลป์เนาะเครื่องจะได้ยินบ่อยสุดคือเครื่องดนตรีเล่นเองอะไรเงี้ยห้องดุริยางค์ก็มีเหมือนกัน
เคยได้ยิน
เหมือน
อะไรเงี้ย
แบบ
กัน
อันนี้ปะได้ยินข่าวแบบว่าใช้หนังคนมาทำกองอะ
อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนี่
เหมือนในหนังเลยนี่
มันคือเรื่องจริง
มันเป็นเปิงมางอะเคยดูใครใครลองลองไปหาดูนะมัน
หาประวัติดู
ประวัติดูมันจะเป็นเหมือนเอาหนังคนอะมามาขึงเป็นเป็นกลองปกติเหมือนเขาจะใช้หนังวัวปะในการทำกลองใช่ไหมแต่นี้แบบใช้หนัง
มีแบบมี ใช่หนังวัวทำกอง
ไม่เป็นไรนะเธอ
คน
ฉันคือหมูเธออะวัว
ว้าย อันนี้น่าจะได้กองกองหลายอันอยู่สำหรับ นี่นี่นี่มัสคอตเฟือง
ตุง
เด็กช่าง
เฟืองของดิฉัน
มาคอตุง
เด็กช่าง
เป็นลายตุงเหรอ
ตุง
ตุงอยู่เลยค่ะตอนเนี้ยตุงเลยค่ะ
นี่เหรอฮะ
อุ้มเลยค่ะ
ขออนุญาตค่ะเซ็นเซอร์ให้ทีนะคะ กลัวแบบว่าคนเปลี่ยนโฟกัสเนาะ อ่ะก็คืออันนี้เป็นเรื่องเล่าที่จริงๆแล้วอะทุกคนก็น่าจะเคยฟังแล้วก็เคยรู้จักมาก่อนแต่อันนี้จะเล่าขยายมันเคยทำเป็นหนังด้วยนะมันเป็นมหาลัยที่ มีศาลอยู่ในห้องน้ำหญิงอะเคยได้ยินไหม
อ่า
อืม เคย
เคยได้ยินเนาะเคยดูมันจะมีหนังเรื่องมหาลัยอะไรสัก
เคย
สยองขวัญ
อย่างสยองขวัญสักอย่างที่แบบว่าเขาจะเอาเรื่องเนี่ย
สี่มหาลัย
มาทำซึ่งจริงๆมันเป็น based on true story นะมันมีศาลนั้นจริงๆนะก็คือประวัติจริงๆเลยอ่ะมันจะเป็นตึกวิศวะของมหาลัยหนึ่งอยู่ชั้นห้าซึ่งจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ผิดหวังความรักแล้วไปฆ่าฆ่าตัวตายที่ห้องน้ำแห่งนั้นใครที่เรียนอยู่ตึกนั้นแล้วเข้าไป ใช้ห้องน้ำนั้นนะเวลาเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บ ก็จะเหมือนมีคน ใช้ห้องน้ำข้างๆบ้างได้ยินเสียงคนเดินบ้างเห็นเงาเท้าแบบว่าเดินผ่านบ้าง
เข้ามา
โอ้ย
มึงละเชิญอะ
เออ
มึงละมาเชิญอะ
ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจขอโทษ
ไปมาตื้อตื้อคือเขาได้ยินแค่สี่คนนะทีมงานไม่ได้ยินนะก็คือจบนะ
อ่ะ อ่า เออก็ก็ก็นี่คือมึงเออไม่รู้จะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนเขาก็เลยทำศาลขึ้นมาไว้ที่ห้องน้ำเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วในในเอ่อในหนังอะอาจจะทำดูน่ากลัวเกินไปเนาะแต่จริงๆของจริงอะ ก็น่ากลัวแต่ว่า มันก็จะมีแบบน้ำแดงวางอะไรต่างๆวางอะ
อืม
อันนี้กระจกกระจกอยู่นี่นะอันนี้ประตูห้องน้ำใช่ไหม
อืม
ศาลก็คืออยู่ตรงผนังที่ที่หันออกมาอย่างนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนี่ยแล้วทุกคนก็จะเห็นศาลนั้นกันหมดแล้วว่าแล้วถ้าใครที่ไม่ไม่ได้มีธุระหรืออะไรจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยขึ้นไปชั้นนั้นกัน
อืม
เออ
ชั้นนั้นก็เลยจะโดนทำให้เป็นเหมือน feel แบบห้องสมุดห้องเก็บของอะไรเงี้ย
เออ
ไปอันนี้อันนี้หมายถึง part ในของเรื่องจริงนะ
อืม
มันเฮี้ยนเกินจนต้องทำศาลให้อ่ะให้เขาได้มีที่อยู่อะไรเงี้ยคนในมหาลัยก็จะเป็นที่รู้กันว่าชั้นห้า อย่าไปย่างกรายเขาก็จะมีการเรียนเรียนเวลาเรียนเขาจะเป็นแบบหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่แล้วก็ข้ามไปชั้นหกเลย
เออ
แต่เวลาขึ้นลิฟต์ลิฟต์จะเปิดที่ชั้นห้าเองเหมือนมีคนกดจากข้างนอกอะแล้วมันก็ไม่มีอะไรอะ ทุกคนก็จะแบบ อื
รู้แล้วฉันรู้
ม ใดๆแล้วก็ลิฟต์ก็จะเออปิดแล้วก็ขึ้นไปชั้นหกทีนี้ข้างๆตึกวิศวะก็จะมีการทำกิจกรรมบางอย่างที่จะเป็นเหมือนแบบเชื่อมสัมพันธ์ของหลายๆมหาลัยอ่ะแล้วมหาลัยอื่นอ่ะก็จะมาร่วมทำกิจกรรมด้วยก็จะแบบว่าเล่นโน่นนี่นั่นแบบเขาเรียกว่าเล่นแบบสมมติสมมติซ้อมละครเวทีอ่ะก็จะเออแล้วก็เดินเดินกันอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ๆอ่ะก็เป็นเสียงของผู้หญิงอ่ะตะโกนลงมาจากตึกวิศวะชั้นห้าทำอะไรกันอยู่หรอจ๊ะ
อืม เป็นกิจกรรม เสียงนี้เลยเหรอ
อืม
ดิสนีย์มากเลยอะ
ไม่มีความน่ากลัวเลย
ทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
เฮ้ย
Based on true story นะ
ถ้าพูดถึงอะนางฆ่าตัวตายเองอะแล้วเฮียนทำไมก่อน
อาจจะไม่ได้เห็นก็ได้อาจจะคนเห็นเยอะจนไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยสร้าง
จนไม่รู้จะทำยังไง
ให้อยู่
อุ้ย
ที่นาเข้าใจได้เข้าใจเพราะ
อกหักควรไปหลอกผู้ชายคนนั้นก่อน
อกหัก
เนาะ
อืม
ไปบอกสิ แล้วจะทำไงได้อ่ะมีได้ยินเสียงคนตะโกนว่าทำอะไรก็อยู่หรอจ๊ะทุกคนที่เรียนมหาลัยนั้นอะก็แบบรู้จ้าก็แบบรู้กันเองแล้วก็แบบก็นั่งแบบ
ห้ามตอบ
อิมพอไว้ละครต่อแต่ยายมหาลัยอื่นที่ไม่รู้อะหล่อนๆมีคนทักจากชั้นห้ามาว่าแบบทำอะไรอยู่จ๊ะเนี่ยเป็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้นอะและยายมหาลัยเนี่ยยายมหาลัยเนี่ยก็เฮ้ยรู้กันอยู่แล้วจ้าไม่ต้องพูดจ้าอ่ะทีนี้ก็ขยันขยอแบบเนี่ยใครใครใครอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้สำหรับตึกวิศวะยังไม่จบแค่นั้นอันนี้ธรรมดาไปแล้วข้างตึกวิศวะอ่ะจะเป็นตึกสถาปัตย์และตึกสถาปัตย์อ่ะจะมีทางเชื่อมที่เดินหาตึกวิศวะได้ง่ายดายแล้วทางเชื่อมนั้นอ่ะทุกครั้งที่เวลาคนเดินผ่านอ่ะจะเจอแบบจะเจอผีอ่ะเช่นเดินเดินเดินอยู่อ่ะเจอเปรตยืนอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยทำการแก้เคล็ดโดยการปิดทางเดินนั้นไปถ้าสมมุติว่าวิศวะจะไปสถาปัตย์อ่ะให้เดินอ้อมไปอีกทางหนึ่งแล้วทุกคนก็เต็มใจที่จะเดินอ้อมไปทางนั้นเพราะว่าทางนี้มันมีประวัติที่แบบไม่ดีอ่ะมันจะเป็นเหมือนทางทางตัวทีอย่างนี้นะอันนี้ก็จะไปถนนใหญ่ตัวที่ฝั่งนี้ก็จะไปสถาปัตย์ฝั่งนี้ก็จะไปวิศวะใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่าปิดสถาปัตย์ไว้เพื่อไม่ให้แบบวิศวะเดินเดินไปง่ายๆเลยเพราะว่าคนจะเจอกันแล้วมันก็จะมีบางคนที่ผ่านตรงนั้นพอดีขับมอเตอร์ไซค์แล้วได้ยินเสียงแบบอยู่ข้างๆตัวก็แบบ
เว้
อะไรวะ
ย
ก็ขับรถอยู่แล้วได้ยินเสียงปรากฏว่าพอหันหน้าหันไปอ่ะเป็นรูปร่างคนที่ไม่มีแขนไม่มีขาแต่คานตามอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอ้ ย
เนี่ยขับมามามอเตอร์ไซค์อ่ะโอ้ยขนหัวลุกเลยอ่ะแฮร์พีทก็ดีดออกอ่ะ
ขาดแล้วขาดแล้ว
คานเนี่ยเออแล้วก็แบบก็รีบแบบบึ่งรถไปอะไรอย่างงี้ต่อไปมาเป็นสถานสถาปัตย์
เลยบินเลย แม่มันมาเต็มอ่ะ
แล้วทีนี้มหาลัยนี้สถานที่ของมหาลัยก่อนหน้านี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนที่ของขุนพลอะท่านหนึ่งนายพลท่านหนึ่งอะไรเงี้ยฉันกลัวเรียกไม่ถูกประมาณนี้ละกันแล้วเขาเชื่อกันว่าตอนนั้นอะตอนที่ยังเป็นเหมือนเรือนหรือเป็นวังของนายพลท่านนั้นอยู่อะ
อืม
เขาจับขโมยจับโจรมาจากที่ต่างๆแล้วเอามาขังไว้ที่ใต้ดินของที่แห่งนี้ก่อนที่จะเป็นคณะสถาปัตย์
อืม
แล้วพอเขายกที่ดินของเขาอะให้กับทางการศึกกระทรวงการศึกษาอะไรเงี้ยเพื่อสร้างเป็นมหาลัยอะเขาเขายกให้ปุ๊บเขาบอกว่าจังหวะที่ก่อสร้างอะตอนตอกเสาเข็มเข้าไปอะพบโครงกระดูกคนเต็มใต้ดินเลยอะเพราะมันมาจากเนาะการจับโจรอะไรต่างๆอะเนาะนั่นนี่อะไรเงี้ยก็จะมีห้องดนตรีไทย
อืม เก็บขัง เห็นแล้ว
แล้วรุ่นพี่ของฉันคนหนึ่งเนี่ยไปซ้อมละครกันใต้ตึกสถาปัตย์
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยก็กำลังกำลังซ้อมเวิร์กช็อปอะไรกันอยู่โน่นนี่นั่นนี่อยู่ๆอ่ะเพื่อนของพี่พี่คนนี้เดินตามอะไรไม่รู้ไปข้างๆห้อง
ดนตรีไทย
ดนตรีไทยก็รีบเดินกลับมาแบบหน้าเสียเลยแล้วยายพี่เนี่ยก็ถามยายที่เดินไปว่าไปตรงนั้นทำไมอ่ะนางบอกว่าตอนที่กำลังนั่งซ้อมละครเวทีอยู่อ่ะเห็นหน้าคนชะโงกมาจากผนังห้องดนตรีไทยอย่างเงี้ย
อ
แล้วก็กืลับไปก็เลยคิดว่ามีคนอ่ะซ้อมรำหรืออะไรต่างๆอ่ะอยู่ในเวิร์กนั้นก็เลยเดินตามไปตัชบ่มีไผ่ความน่ากลัวลดลง
ม เลยเลยมาดูเหรอ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอเดินพอเดินตามไปปุ๊บไม่มีใครก็เลยเดินกลับมาตอนแรกคืออาจจะแบบว่าอุ้ยมีผู้หญิงแบบว่าซ้อมอะไรเงี้ยไปดูหน่อยซิปรากฏว่าบะหมี่คราวนี้ก็ก็ถึงเวลากลับบ้านกันละมันต้องไปปิดไฟตึกอะมานางก็อยู่กันสองคนใช่ไหมมีมีรุ่นพี่ฉันกับยายเพื่อนรุ่นพี่ฉันก็เดินไปปิดไฟด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพอรุ่นพี่รุ่นพี่ฉันปิดไฟปุ๊บยายเพื่อนรุ่นพี่อะรีบแบบจับรุ่นพี่ฉันเงี้ยแล้วก็วิ่ง
อยากไปดูอะเนาะเออ ก็วิ่ง
ออกมาเลยนางบอกว่าเมื่อกี้พี่ไม่เห็นอะไรจริงๆหรอพอตอนที่ผมตอนที่พี่จะไปปิดไฟอ่ะผมเห็นพี่เดินขึ้นบันไดที่จะไปปิดไฟอ่ะแล้วมีคนใส่โจงกระเบนอ่ะเดินสวนกับพี่แบบนี้เลยที่ผมเห็นอ่ะแต่รุ่นพี่คนเนี้ยบอกว่าไม่เห็นเห็นโชคดีที่ฉันหันหลังอะไร
อืม
โอ้ขนลุกเลยอ่ะ
อ่ะ รุ่นพี่คนหนึ่งมองเห็นคนหนึ่งมองไม่เห็นอะไรของพวกหล่อน
เยี่ยวกูจะเล็ดจริงๆอะเนี่ย
อ่าน
กันเยี่ยวไม่ไหวแล้วเนี่ย
นั่นแหละเป็นไงบ้างเรื่องของฉัน
อันนี้โหด
เลิศอันนี้มาเต็มเลยอันนี้คือเรียนแบบภาคเช้าเนาะภาคแต่ภาคค่ำเหรอ
ถ้าค่ำมันก็
ภาคค่ำอ่ะยายตึกวิศวะอ่ะคนก็เรียนกันตึกภาคค่ำมากันนะ
เออมันก็ต้องมีใช่ไหม
แล้วบางคนที่ไม่รู้ประวัติอ่ะฉันว่าเด็กแล้วตอนนี้เนี่ยศาลที่บอกว่าอยู่ในคณะวิศวะชั้นห้า
อืม
เอาออกไปแล้วเอาไว้ข้างล่างแทนเชิญวิญญาณลงมาอยู่ข้างล่างแทนด้วยนะ
แล้วชั้นห้าคือ
ถ้าก็เปิด
โดนโดนไซโคตั้งแต่รับ
ก็เปิดแล้ว
renovate
น้องไง
รีโนเวทใหม่
ใดๆเออฉะนั้นน่ะถ้าอยากจะเรียนจริงๆอ่ะมาเรียนออนไลน์ ทรี ดี กับดิฉันดีกว่าสำหรับ
ที่
ซี จี รายการนี้ที่เปิดรายการเนี่ยดิฉันเป็นคนทำเองทั้งหมดนะคะปรบมือค่ะใครอยาก
เนี่ย
อย่า
เรียนใครอยากเรียนแอนิเมชันออนไลน์ที่ไม่ต้องไปเจอผีก็มาเจอผีทางออนไลน์ได้
เจอ
สำหรับช่วงต่อไปนะคะก็เป็นช่วงที่ยังอยู่ในโรงเรียนอยู่ชื่อช่วงว่า
ไก่ผี
ไกด์ผี อ่าไกด์เถื่อนยายไกด์เถื่อน
ยายไก่ เออ
ว่าไงบ้าง
ไอ้ไก่หมู
ก็จะบูลลี่ตัวเองให้ได
ใช่
ไปเรื่อยๆเพราะว่ากลัว
้เพราะกลัวเออเพราะกลัวคน
กลัวคนตัด
ก็เพื่อแบบ
อื่นเขาอันนี้
คนขำไง
จะบูลลี่ตัวเอง
เออแล้วก็เป็นหมูหมูลายสก๊อตด้วยวันนี้ ซึ่งสองหน้า
ทำให้แบบไม่ค่อยอยากเล่าช่วงสามเลยอะ
เพราะว่า
ดรอป
มัน drop อะ
รอบ
ก็คือเป็นโรงเรียนจากฮ่องกงดักต็อกอะภาษาฮ่องกงอะเนาะมันก็จะ
ดักตอก
อืม
พูดยากนิดนึง
ภาษาแคนตานีสเหรอภาษาจีนจีนอีกแบบหนึ่งอะที่ไม่ใช่แมนดาริน
จากฮ่องกง
ใช่เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนสถานแบบดัดสันดานเด็กแบบ
นะเออ
อืม
คือเด็กที่ทำความผิดเลยอะฆ่าคนหรือว่าขโมยของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เหมือนแบบไทยก็เป็นสถานพินิจเด็ก
สถานพินิจเหรอ
ใช่แต่แต่เหมือนของไทยเขาจะแบบอ่อนป่ะใช่ไหมหมายถึงว่า
เด็กอะไรเงี้ย อ่อนกว่า
อืม
กฎอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเหมือนไปแล้วเหมือนเป็นคุณเป็นนักโทษคุณต้องทำงานเหมือนแบบแรงงานเลยอะทีเนี้ยเหมือนแบบมันก็มีเด็กที่โดนเข้าไปคนหนึ่งอะเหมือนนางแบบเข้ามาเพราะไปฆ่าคนอะแล้วคืนนึงนางแบบเก็บกดอะพอโดนทรมานเยอะๆนางก็ไล่ฆ่าแบบคนร่วมห้องอะ
อืม
ฮ
อืม
ที่เป็นเด็กด้วยกันอะแล้วครูใหญ่ของโรงเรียนอะคือก็คือ
ะ
มา
จับเด็กคนเนี้ยทรมานแล้วถามว่าทำไมถึงทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
เขาทรมานด้วยวิธีไหนรู้ไหม
เหมือนแบบช็อตไฟฟ้าอะไรอย่างนี้เลยอะเพราะเป็นแบบสถานกักกันที่แบบรุนแรงอะแบบมันเรียกว่าดัดสันดานเลยอะแล้วพอนางไม่บอกอะเหมือนครูใหญ่ก็เหมือนครูใหญ่ก็คงไม่ต่างกันเนาะหมายถึงว่าด้วยความอารมณ์อะ
อืม
โมโหอะ
ที่มันเป็นที่รุนแรงอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ฉันเข้าใจเข้าใจ
เออ
feel ครูใหญ่นะเพราะว่าเด็กเขามัน control ยากอ่ะไม่ใช่มันไม่ใช่เด็กดีอ่ะ
ใช่
แม่แล้วเด็กฆ่าเด็กเพื่อนในห้องด้วยอย่างเงี้ย
แล้วเด็กพวกนี้มันก็คงแบบทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อุ้ยเลิศอ่ะ
เลิศค่ะ
เหมือน
ทำไม
ไม่ไม่
อยู่นะ
อะไร
ดู
ไม่แบบว่า
ดูดูดูดิสนีย์กว่าตึกชั้นห้าเมื่อกี้นะ
ไม่เปรียบเทียบก็คือนางก็พาเด็กไปสระว่ายน้ำอ่ะแล้วก็จับเด็กแบบกดน้ำ
กดน้ำ
อืม
เพื่อที่จะเพื่อที่จะเค้นเค้นถามหรอว่าทำทำไมอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อันนี้คือแบบฆ่าเลยอะด้วยแบบความที่นางเลือดขึ้นหน้าแล้วอะก็
อ๋อยายครูใหญ่ฆ่า
อืม
ใช่
ยายเด็กที่ไล่ฆ่าเด็กคนอื่น
ใช่แล้วครูใหญ่เป็นผู้หญิง
คุณเลง
อันนี้คือฆ่าผู้คุยใหญ่ฆ่าเลยใช่ไหมตอนนี้
อืมค่ะแล้วพอเด็กตายปุ๊บอะนางก็ไปแขวนคอ
แขวนคอ
คอแขวนคอตาย
อีเคนดี้อ่ะ
แขวนคอตายตรงแบบสมมติตรงเนี้ยเป็นสระนางก็ไปแขวนตรงขื่อ
อีเคนดี้
เอาเด็กเอาเด็กไปแขวนหรือ
เนี่ย
เด็กตาย
ว่าครูใหญ่
ไม่ครูอะ
ไม่เด็กตายแล้วแขวนแขวนคอตัวเองตาย
ใช่
อ๋อ
เออตอนแขวนก็ใส่ชุดแดงเป็นแบบเดรสอย่างเงี้ยสวยๆเหมือนแบบนางน่าจะไม่พร้อมรับชะตากรรม
ความกดดันทีหลังเพราะว่าอาจจะทำไปด้วยความ
เออ ใช่
เลือดขึ้นหน้
หน้ามืดตามัว
แล้วภาพที่คนเห็นก็คือเด็กอ่ะอืดอยู่ในสระแล้วก็เป็นศพ
า
ครูห้อยอยู่
ครูใหญ่ชุดแดงห้อยไอ้โรงเรียนเนี้ยก็ถูกปิดไปเลยเขามาทำเป็นล่าท้าผีนะหมายถึงว่าพอโรงเรียนเนี้ยปิดไปอ่ะก็
ก็กลายเป็นโรงเรียนร้างเสร็จแล้วเขาก็มาทำกิจกรรมกัน
ใช่
ล่าผีอีกแล้ว
ล่าท้าผี
ใช่แล้วก็มีเป็นรายการเลยนะแบบล่าท้าผี National Geographic ก็มา
เลยเห
ใช
อ๋อ
รอ
่ นั่นแหละก็คือประวัติของโรงเรียนน
อ่า แล้วแล้วตอนเขาล่าท้าผีอะไรเงี้ยมีคนได้พบได้เจออะไรเงี้ยไหม
ี้ ก็เจอแน่นอนคือครูใหญ่
ก็น่าจะดุดุอะไรอย่างงี้เลยเนาะเฟียสเฟียสอยู่ในนั้นเลยเนาะ
แล้วคือนางไม่ได้มาแบบ hello อย่างงี้นะ นางก็คือแบบผลักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
แล้วถ้าวันหนึ่งอะ รายการเนี้ยจะให้เรา ไปสถานที่แบบเนี้ยจะไปกันไหม
อืมไปเจ้าจ้างร้านก็ตึงมันที่ไปเจ้า
หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท
<laughs> ไปเจ้า
ห้าหมื่นบาท
ไป
บอเจ้า
ฉันไปฉันไปตั้งแต่สองพันละฉันไปตั้งแต่สองพันละ
พร้อมชุดสวยพร้อมชุดสวยงาม
เลิศเวอร์
พร้อมชุดสวยงามราตรียาว
ลาตีแดงพร้อมเลยประชะเลย
ราตรีแดง
อุ้ยมีใครเจอวิญญาณเด็กด้วยไหม
เขาก็คงได้ยินเสียงเด็กแบบกรีดร้องด้วยความแบบ ใช่
ทรมานเพราะว่าจุดสุดท้ายเขาได้รับ
ส่วนใหญ่ ใช่แล้วเขาบอกว่าห้องที่โดนไล่ฆ่า
ความทรมาน
ที่โดนอีเด็กนั้นฆ่า
ห้องเขาเรียกว่าห้องแลนด์มาร์ค
ใช่ นั่นแหละเห็นเด็กแบบเป็นเงาเลยนะ
มันทำไม
แบบเหมือนในหนังอะที่แบบ แล้วแบบ กระจายอย่างเงี้ยเลือด
เลือดสา
อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้สถานที่ศึกษาเนาะตอนนี้
ใช่
โรงเรียน
ของเราได้อยู่
นี้ โรงเรียนนี้
ไอ้อะตรงตรงป๊อกแป๊กไอ้อะ
ดักตัก
ดักตอก
เออนั่นน่ะใครรู้ก็มาบอกด้วย
ใครรู้ว่าเม้นหน่อย
เออ
จริงๆอะแคนดี้เหมาะกับโรงเรียนนี้มาก
เหมาะกับโรงเรียนนี้มาก
บอ ทั้งสี่คนเลยค่ะหนูอย่ามาหนูคนเดียวค่ะ
อย่ามาสี่คนจ้า เออหล่อนคนเดียวค่ะลูก
อย่าค่ะ
เนี่ยดูดิทำสีผมเอยโอ้ทำ
เออ
โอ้
หมด
ไม่อันนี้สีผมธรรมชาติ
เลย
เลยเกิดมาก็เป็นสี
นี่ไงตากแดดเยอะ
เออ
เฉดเดียวกัน หล่อนไม่มีติด
ก็ถึงรู้ไง
คืออะไรอ่ะ
อ
อ๋อ
เออ
บอก
า
เราตากแดดด้วยกันเหรอ
ให้ไปเติมโคนบ้างเพราะโคนยาวไปถึงเชียงใหม่
เออคน ใช่ภูเก็ตเชียงใหม่
แม่อย่าว่าเขาหนูว่าเติมโคนด้วย
โอ้ยไม่มีค่ะอันนี้เขาเป็นทำบราซิเลียนแล้วแบบบราซิเลียนทำบราซิเลียนแล้วแบบว่าแบบไล่
อะ
บาซิเลีย บาซิเลียคือการ
ไม่ใช่บราซิเลียนไม่ใช่บราซิเลียนเขาทำอะไรนะแม่
เอาที่เรียกครับ
อัมเบร
เอาเบร
บาลายาต
บาลายา
หรอบาซิเลียหรอ
บาลายา โอ๊ยตายแล้วจะพูดอะไรไปเนี่ยฉันงงมากเลย
โอเคหอมปากหอมคอเนาะธีมโรงเรียนก็ประมาณนี้แล้วก็
ใช่
ค่ะ
หลายๆโรงเรียนก็มีประวัติอะไรใดๆเยอะอยู่เหมือนกันก็ส่งมาเล่าให้กันฟังได้
ใช
ใช่่
ที่โซเชียลตุ๊ด
ตุนาย
ไนท์ทุกช่องทาง
ทางเลยเอาเรื่องมาให้ให้เล่าบ้างเพราะว่าตอนนี้เรื่องหามาแบบหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ขี้เกียจ ขี้เกียจแต่งแล้ว เหนื่อยแล้ว
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเราเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชุดไหน ก็หนูนะไม่ใช่ผีหนูแค่ชอบพี่อย่ากลัวหนูนะ และพี่ก็ไม่ใช่พระไม่บาปหรอกค่ะอยู่ใกล้หนูได้
พี่เห็นหนูเหรอพี่เห็นหนูเหรอจริงอะป่ะเห็นป่ะเห็นหนูเหรอ
พี่เห็นหนูเหรอพี่เห็นหนูเหรอไม่ได้หลอกไม่หลอกหนูแน่นะ
พี่เห็นแน่นะพี่เห็นแน่นะจริงอะป่ะพี่เห็นหนูแน่นะ
หนูเห็นพี่ละหนูเห็นพี่ละรู้หรือเปล่าเห็นพี่นานแล้วค่ะ